สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึง โรคความดันโลหิตสูงที่เราสามารถใช้ ธรรมชาติมาบำบัดได้นะคะ ครูโฉมไฉไลใช้อาหารรักษาโรค ถ้าใครที่เป็นความดันโลหิตสูง เราก็สามารถใช้พืชผักธรรมชาติเนี่ยมาช่วยรักษาได้นะคะ นั่นก็คือ คึ่นช่ายนั่นเอง คึ่นช่ายตัวนี้จะช่วยลดความดัน เราก็นำคึ่นช่ายตัวนี้แหละมาทำอาหาร แล้วก็จะทำได้ทั้งสดแล้วก็ทั้งสุก ถ้าถ้าเป็นสดกินดิบๆเราก็ใช้ไปในน้ำปั่นผัก ส่วนถ้ากินถ้ากินสุกเราก็ใช้นำมาผัดมาแกงได้เอาไปทำผัดขิงไก่ใส่คึ่นช่ายนะคะ แล้วก็คึ่นช่ายตัวนี้ล่ะอย่าทำสุกเกินไป เพราะความร้อนจะทำลายเกลือแร่วิตามินในคึ่นช่ายได้ สนใจ ติดตามเพจครูโฉมไฉไลใช้อาหาร รักษาโรคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ